อะไรลูก
เปล่า
อะไรอ้าวเฮ้ยหักลูกทำไมมันกุดๆนะพิมพ์
เปล่า
หักเหรอ
หนูไปก่อนนะแคมุน
พิมพ์
หนูไปก่อนนะแคมุนหิวน้ำ
ทำไมชอบทำกันมันงอเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะพามารีวิวของรักของห่วงของแคมูนที่ไม่มีใครแตะต้องค่ะ
แต่ว่าอะไรที่ไม่มีใครแตะต้อง
ก็คือใครแตะก็จะโดนแคมูนด่าไงคะ
ห้ามแตะ ไม่ด่าหรอกนะแหม
ด่าด่าด่า
ด่า
รู้จักไหมเนี่ยรู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักรู้จักแต่
เซเลอร์มูน
เซรามูน
ปารู้จักไหมคะ
โหตอนฟ้าอยู่มหาลัยถ้าจำไม่ผิดนะ
ก็คือตอนที่นั้นน่ะตอนที่นั้นตอนนานแล้วแม่เด็กๆก็จะชอบดูการ์ตูนเรื่อง sailormoon ใช่ไหมแม่ไม่เด็กแล้วล่ะแม่เท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้ว่าปีไหนอ่ะแต่ว่าตอนมหาลัยนั่นคือไปซื้อโมเดลมาสะสมตอนนั้นนะโมเดล
อืม นั่นมหาลัยอ่ะ อ๋อ
sailormoon ตัวที่มันต้องเอากระโปรงมาแปะหน้าแปะหลังกันแล้วมันชอบหลุดอ่ะ
ของบันได
ของบันไดอันเนี้ยแต่ตอนเนี้ยมันอันนี้ที่เราเอามาโชว์นี่มันเป็นเขาเรียกว่า QPosket
เฮ้ย เดี๋ยวนะคะมันมีจูปิเตอร์มามูนเมอร์คิวรี
อะไรคะ
อืมอืมอืม
วีนัสแซเทิร์นยูเรนัส
ใช่ใช่ใช่
เนปจูนพลูโตเหรอคะ
ใช่ ก็นางเอกคือมูนนางเอกก็คือ sailormoon เป็นพระจันทร์ใช่ไหมแล้วก็พวกเหล่าเซเลอร์ทั้งหลายที่เป็นแบบว่าเพื่อนเขาอะแก๊งเดียวกับเขาอะก็จะเป็นเนี้ยแหละเรียงตามลำดับที่ออกมาก่อนก็คือมูนเมอร์คิวรี มา sailormoon เป็นนางเอกใช่ไหมอุชางิแล้วก็จะมีเมอร์คิวรี
ทางนี้
ชื่อเขาเซเลอร์เมอร์คิวรีเซเลอร์มาเซเลอร์จูปิเตอร์เซเลอร์วีนัสแล้วต่อมาเนี่ยก็จะมีเซเลอร์ยูเรนัสเซเลอร์เนปจูน แล้วส่วนตัวเนี้ยเป็นจีบี sailormoon ก็คือเป็นลูกของ sailormoon กับหน้ากากทักซิโดใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็จะมาทีหลังอันนี้แม่ไม่ได้ดูแล้วสองตัวนี้ไม่ได้ดูแล้วก็คือเซเลอร์แซเทิร์นกับเซเลอร์พลูโต อันเนี้ย QPosket อ่ะเขาเพิ่งทยอยออกมาในปีนี้เขาเพิ่งทยอยออกมาไอ้พวกเหล่านี้แม่ก็สั่ง pre-order ไว้ก็คือ
ไม่แคมูลเคยมีแล้วไม่เหรอชุดเก่าใช่ไหม
ใช่มีเอาแต่ตอนนี้เก็บใส่กล่องมาแล้วอะ
ต่างไง
มันต่างเพราะอันนี้มันออกใหม่มันก็จะเป็นโพสต์ใหม่ชุดใหม่ชุดไม่เหมือนเดิม
เอาแต่มันก็เป็นคนเดิมอ่ะจะซื้อมา
โอ้ยโดนหลอกแล้วโดนหลอก
ไม่
ทำไม
แล้ว
เดี๋ยว
แพงจะตายแถมยังของหนู
จะบอกว่าอันเก่าอ่ะถ้าให้ครบพวกเนี้ยตัวพวกเนี้ยจะมีเป็นเปอร์ติสเป็นตัวเล็กถ้าตัวใหญ่จะมีแต่ sailormoon ซึ่งอันนั้นแพงมากตอนแรกเขาเล่นสะสมกันตัวนั้นอ่ะ
เห็น
โหพอมันแบบมัน limited edition เขาเรียกว่ามันออกมาจำกัดใช่ไหมแล้วมันไม่ผลิตอีกอ่ะเขาซื้อต่อแบบเอามาขายต่อกันเป็นพันหลายพันเลยนะแต่ว่าตอนหลังที่แม่ซื้อคือเขา reproduct ก็คือว่าผลิตใหม่ก็เลยได้สั่งมาคือตอนที่แม่ดูอ่ะแม่จะดูอยู่แค่นี้แล้วตอนหลังอ่ะไม่ได้ดูแล้วโตแล้วไงก็จะมีพวกตัวพวกนี้ออกมาก็ไม่ pre-order จ้าไม่ pre เพราะว่าคิดว่าไม่รู้จักไม่เอาดีกว่า ปรากฏว่าเฮ้ยเขาสะสมกันแล้วเราดูไปดูมามันสวยมากเห็นไหมว่าสีเขียวเนี่ยเขาสวยมากเนี่ยแต่แล้วตอนหลังก็มี2ตัวนี้ออกมาอีกนะ หูยหากันใหญ่แล้วคนก็แบบว่า
อันนี้สวยหนูชอบตัวเนี้ยค่ะ
ใช่คนก็ชอบแบบคนก็หากันใหญ่หากันใหญ่จนเราแบบเราไม่เอาหรอกเราจะไม่ซื้อเราจะไม่ซื้อเพราะว่ามันแบบว่าเราไม่เคยดูไงแต่ว่ามันเป็นแก๊งไงไม่ซื้อก็ตะขิดตะขวงใจคาใจ ทำไงดีจนกระทั่ง
ขาดไป
มันแบบว่า800 900ก็ไปซื้อมาในราคาแพง
ไม่ร้อยพันกว่าบาทก็ซื้อละ
ฮะ ป๋านี่เนี่ยแล้วก็จีบีนี่ก็ซื้อมาที่หลังแต่จีบีได้มาในราคาไม่แพงเพราะว่าอ่ะเราจะแกะเลยไหม
วิธีแกะคืออะไรคะ
แกะก็สมมุติเวลาแกะใช่ป่ะเราจะต้องเอา อันนี้แกะแล้วเบาๆเลยเอามันจะมีสกอตเทปติดตรงเนี้ย
นี่ค่ะ
โชนเอามีสกอตเทปใช่ไหมเราต้องเอาคัตเตอร์กรีดดีๆก่อนกรีดสกอตเทปออกแล้วแกะออกมาแต่อันเนี้ยแม่แกะแล้วนี่นะแกะทีละตัว sailormoon ก่อน
แคมูรู้ไอ้พวกเนี้ยราคามันไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายเลยไงถ้าที่แบบว่าของเขาสะสมแรงๆกันพวกแบบว่า
ฮอตทอย
อะไรอ่ะ เออ เขาทอยไม่เท่าไหร่ไอ้พวกเลโก้อะไรพวกเนี้ย
มันขึ้นแหละ
ตัวเล็กๆอ่ะตัวเป็นแสนเลยนะ
คือทุกตัวเนี่ยแม่ว่าแม่มาเล็งดูแล้วล่ะหน้าตาจะคล้ายๆกันหมดอะเพราะว่า มันน่าจะมาจากบล็อกเดียวกันก็วันนี้เพิ่งเห็นคือเดี๋ยวจะมี QPosket เป็น BTS ออกมาวง BTS 7 คนแล้วออกมาทีเดียวทั้ง7 คน7 ตัวเลยอะแล้วแบบ
โอ้ใครจะซื้อ
โดย คือจะซื้อ
หนู ไงคะ
นั่นไงจองไว้ละบอกว่าจะซื้อแล้วเขาบอกว่าอะไรแม่ตอนแรกแม่บอกเขาว่าจะเอา1ตัวอนุญาตให้เขาซื้อ1ตัวเขาลังเล
หนูไงคะ หนู7ตัวเลยค่ะ
เขาบอกว่าเอา7ตัวเลย
อืม
ราคาปกติน่าจะประมาณตัวละ600 บาทนะคะโดยเฉลี่ยพวกเนี้ยจะ600แต่ถ้าไปซื้อมาแบบว่าซื้อต่อมาทีหลังที่เขาแบบว่าซื้อมาเก็งกำไรแล้วก็ขึ้นไปแบบว่าเนี่ยมีถึง900ก็มี700แล้วแต่อะแพงสุดที่แม่เจอนะ2ตัวนี้คือพลูโตกับแซเทิร์นเนี่ยเขาขายกันตัวละพันเลยอะ
พลูโตนี่เป็นเจ้าแม่กุญแจหรือเปล่าเขาเนี่ยมีกุญแจเยอะมากแล้วตรงไอ้นี่ของเขาก็เป็นกุญแจด้วยค่ะ
มันเป็นใจเลย
ว้ายไม่ได้ให้ตัวนี้ยืนตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าไม้นี่มันมาแทงหัวคนนี้ค่ะ นี่ขอบคุณค่ะ
แกะมาหมดแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
เป็นไงคะ สวยงามนี่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่จบแค่นี้นะเขาจะมีเวอร์ชั่นใส่ชุดนักเรียนแบบที่มันเป็นชุดนักเรียนอะชุดนักเรียนกระโปรงยาวแบบว่าไม่ได้อันนี้มันเป็นชุดเซเลอร์ใช่ไหมจะกระโปรงสั้นๆหน่อยแล้วก็ฟิตๆแต่ชุดนักเรียนก็จะหลวมกว่านี้แล้วเป็นกระโปรงยาวเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาอีก
นั่นไง
อืมโดนหลอกแล้ว
แล้วก็ไม่มีไอ้ตรงหน้าผากตรงเนี้ยเป็นแบบเป็นคนธรรมดาเป็นแบบตอนก่อนแปลงร่างอะ
แคมูนตกหลุมแล้ว แคมูนว่าไอรอนแมนว่าเนี่ยแค่มันเปลี่ยนตรงนี้ไปนี้แต่ว่าของแคมูนยิ่งกว่าอีกค่ะเป็นแค่มันเปลี่ยนชุดแค่นั้นน่ะนะคะ
ว้า ย อ่ะน้องพิมพ์ชอบตัวไหนที่สุดคะตัวไหนสวยสุดตัวนี้เหรอ
ค่ะ
เพราะอะไรคะ
แซเทิร์นเนี่ยเหรอทำไมอ่ะ
ผมสวยดีค่ะ
เอ้ยตัวนี้พลูโตนี่พลูโต
พลูโตค่ะ
กุญแจเยอะ
ผมสวยแต่จริงๆแล้วว่าตอนเนี้ยที่แม่ดูแล้วว่าตัวไหนสวยสุดแม่ว่าตัวนี้
สวย
ตัวเนี้ยน่าสวย
แล้วรู้ไหมคะหนูไม่ชอบตัวไหนมากที่สุด
ตัวไหน sailormoon
ตัวนี้ค่ะ
เขาเคยบอกแม่วันนั้นเขามาดูแล้วเขาบอกว่าหนูไม่ชอบตัวนี้สุดแล้วบอกพิมพ์นี่คือนางเอกนะนี่คือเซเลอร์มูน
ทำไมอ่ะ
หนูว่าควรจะให้อันนี้เป็นนางเอกมากกว่านะคะ
ไม่รู้ เอ้ยทำไมอ่ะ
อืม
อันนี้สวยที่สุดค่ะ
นี่เล่นดีๆเลยคราวที่แล้วที่เรารีวิว QPosket ดาบพิฆาตอสูรจำได้ป่ะปรากฏว่าตอนที่รีวิวอ่ะมันก็วุ่นๆอ่ะแล้วเราก็คือดาบของตัวหมูป่ามันมีอันเดียวใช่ไหมแล้วปรากฏว่าวันนั้นแม่เก็บเอ๊ะทำไมดาบมีอันเดียวดูในกล่องมันต้องมี2อันถืออย่างนี้ไง
อืม
ปรากฏว่าเราก็เลยไปย้อนดูคลิปเฮ้ยตอนรีวิวอ่ะเปิดกล่องอ่ะมีอันเดียวจริงๆด้วยแสดงว่ามันหายไปตั้งแต่แรกเลยอ่ะเศร้าไหม อะไรลูก
เปล่า
อะไรอ้าวเฮ้ยหักหรือทำไมมันกุดๆนะพิมพ์
เปล่า
หักเหรอ
เดี๋ยวไปกันนะแคมุน
พิมพ์
ไปกันนะแคมุนหิวน้ำ
ทำไมชอบทำกันมันงอเลยอ่ะ
ไหน
หักหรือเปล่าอ่ะ
มันต่อได้
โอเคต่อได้
แล้วงอจริงไหม
มันงอตั้งแต่แรกอยู่แล้วมั้งคือของพวกนี้มัน
เป็นของเล่นเอาไว้เล่นแคมูนอย่าซีเรียส
ไม่ใช่มันเป็นของสะสม ถ้าเกิดว่ากันดั้มป๊าเกิดแบบว่าขาหายแขนหายทำไง หรือว่าดาบหายอ่ะ
ไม่ซีเรียสเลยจริงๆมันเป็นของเล่นเอาไว้เล่น
จะบอกว่าวันนั้นพิมพ์เขาเอาชุด แฮร์รี่พอตเตอร์แม่ไปเล่นทั้งชุดเลยนะ แล้วมีอยู่ตัวทุกตัวเขาก็ถือไม้ไอเนี่ยไม้วิเศษใช่ป่ะ
ไม่ใช่สิ
แล้วพอกลับมามีตัวหนึ่งไม้หายหากันทั้งบ้านเลยหาทั้งบ้านเลย
เอาไม้จิ้มฟันมาเสียบแทนได้
ตลกแล้วป้าอย่ามาดูถูกดูหมิ่น QPosket ของแม่
ปรากฏว่าเจอ
ไม่เจอในที่สุดก็ไม่เจอมือเปล่าอยู่อย่างนั้น
ตอนแรกนึกว่าหายแต่จริงๆแล้ว
ตาย <laughs> อ่ะ
ของรักของเด็กจิ๋วมีอะไรไหมคะเดี๋ยววันหลังมาโชว์หน่อยนะ
ก็ Pop It ไงคะ
Pop It ให้แม่ซื้อมาตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะเอามาโชว์สิเร็วโชว์นิดนึง
แม่ไปวันหลังวันหลังนะแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย
วันหลังอ่ะโอเค
สำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย